ป้าขายไอติมครับแกอยากจะฝากลูกมาทำงานไหนป้ามานี่ดิ ยังไงนะครับยังไงป้า
อยากลูกฝากลูกมาเฮ็ดงานกับลุงโทนี่จ้ะ
ฝากลูกมาทำงานกับผม
ครับผม
แล้วก็ทำอะไรได้บ้าง
ก็ล้างถ้วยล้างจานแล้วแต่ลุงจะให้ทำอะไรมา
ไปเดี๋ยวเอามามานี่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 
ใจมานี่
มา บ้านอยู่ที่ไหนนะ ทำไมพูดภาษาอีสานใช่คนเพชรบูรณ์ไหม
อ่า บอจ้ะอยู่คนศรีสะเกษจ้ะลุง
คนศรีสะเกษ
จ้ะ
แต่พูดแล้วมาอยู่เพชรบูรณ์นานหรือยัง
2 ปีแล้วจ้ะ
แล้วอยู่กับใคร แฟนเป็นคนที่นี่หรือว่าไง
เศร้า แฟนหนูตายแล้ว หนูพักอยู่กับพี่สะใภ้พี่ชาย
แล้วทำไมถึงได้มาอยู่เพชรบูรณ์เพราะอะไร
มาอยากมาขายไอติมเพราะว่าหลานมันเปิดศูนย์ไอติมไผ่ทองก็เลยมาขายกับลูกกับหลานจ้ะ
อ๋อก็เลยมาขายที่นี่ แล้วทีนี้ อันนี้เคยทำงานอะไรมาบ้าง
โอ้ทำเกือบทุกอย่างครับ
ไม่เอาเกือบทุกอย่างเอาทำอะไรมาบ้าง
มาก้อนขับรถส่งงานมินิแบร์อยู่พอตายแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดแล้วก็เลยเขาไปเฮ็ด
อ่า
เขาให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปแบบ
อาหารตามสั่ง
ที่ว่าขาย
อายุเท่าไหร่ละ
นะครับ
40 กว่าปี40เท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
40 44 45ย่าง 45
44 ย่าง45
ครับ
แล้วจะเอามาฝากเนี่ยจะมาฝากทำงานอะไร
แล้วแต่ลุงให้เฮ็ดจ้ะถนัดอันใดมันถนัดไก่จะล้างถ้วยล้างจานซอยแม่บ้านก็ได้
ล้างจานก็ได้ครับล้างได้
มันล้างจาน
ล้างถ้วยล้างจานได้
จ้ะ ซอยแม่บ้านเพราะว่า
ล้างห้องน้ำล้างถ้วยล้างจานล้างห้องน้ำดูความสะอาดห้องน้ำได้ไหม
ได้ได้ได้ครับ
ได้ ล้างถ้วยล้างจานได้นะ แล้วจะไปกลับพักอยู่ที่ไหนนะพักอยู่ที่ไหนนะ
เลยค่ายทหารนะจ๊ะ
เลยค่ายทหารในเมืองอ่ะนะเลยโลตัสไปอีก
จ้ะเลยโลตัสไป ตรงคูโบต้าเลยไฟแดงคูโบต้าแล้วอยู่เทิร์นมาแล้วก็มาถึงบ้านหมู่บ้านไดมอนด์นะจ๊ะ
โอ้ไกลมาก
ไกลมากไม่เห็นติตังโดนก็จะมา
แล้วจะมาทำงานยังไงอ่ะ
ขอพักเจ้านี่
ขอพักที่นี่
จ้า เพราะมันบ่มีโมใจอ่ะแต่เลยต้องให้พักที่นี่
จะมาพักที่นี่
จ้า
พักกระท่อมได้ไหมกระท่อมกระต๊อบได้ไหม
ได้มันมีมุงครอบอยู่เดี๋ยวต้องเตรียมมาให้
ไอ้โดโดมานี่โดมานี่ ไอ้ กระต๊อบตรงนั้นอ่ะข้างหมูหันอ่ะ
อืม
นอนตรงนั้นละเหมาะเลย
ได้ไหม มัน
ต้องไปดูก่อน
เดี๋ยวพาไปดู
ได้ได้
เดี๋ยวพาไปดูว่ากระท่อมตรงนั้นอ่ะพักได้ไหม
ครับ
นะแล้วก็ ถ้าพักได้ให้พักตรงนั้นแล้วก็ต่อไฟไปตรงนั้นกระท่อมที่มันที่เมื่อก่อนเนี่ยที่พนักงานหั่นหมูพัก
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้หลังน้ำตกมีใครอยู่เปล่า
มีไม่เป็นไรตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวจะเอาพนักงานเข้าไปพักอีก
อ๋อโอเค
ทีนี้เนี่ยแต่อยู่ที่นี่นะครับต้องฟังนะครับว่า สิ่งเสพติดห้ามเด็ดขาด
ครับ
ถ้ามีปุ๊บ ลุงเรียกตำรวจมาเลย นะครับ เคยติดยาเคยอะไรมาก่อนไหมครับอันนี้คุยตรงๆเลย
มันก็เคยผ่านครับแต่ผมไม่สนใจนานแล้วครับไม่ได้เล่นนานแล้ว
ไม่สนใจนานขนาดไหน
หลายปีแล้วจนเฒ่า
หลายปีแล้ว
สิ่งเสพติดไม่เอานะครับถ้าเกิดคิดจะทำงานลุงจะให้โอกาส
ครับผม
ลองทำดูไปช่วยในครัว แล้วบอกอะไรหัวหน้าเขาบอกอะไรก็ต้องฟังเขา
ครับ
ทำงานไม่มีใครใช้เกินกำลังเราเอาเท่าที่กำลังตัวเองทำได้
ครับ
เข้าใจไหม เดี๋ยวไปดูในครัวไปช่วย ล้างจานไปช่วยในครัว นะครับ เดี๋ยวเรื่องค่าแรง นะครับเรื่องค่าแรงเดี๋ยวจะบอกงี้ว่าถ้าเกิดทำงานได้ยังไงก็หมื่นขึ้นอยู่แล้วที่นี่จ้างพนักงานไม่น้อยครับ
จ้ะ
พนักงานจ้างไม่น้อยต่อให้พนักงานล้างจานก็เงินเดือนหมื่นขึ้นอยู่แล้ว
จ้ะ
นะครับอยู่ที่ว่าคุณจะทำได้ไหม นะครับ ก็เดี๋ยว แล้วพร้อมที่จะทำงานวันไหน
มาพรุ่งนี้เลยก็ได้
พรุ่งนี้มาส่ง
เดี๋ยวป้ามาส่งเอง
ตอนเช้ามาส่งสักประมาณ7 โมง 7 โมงมาส่งแล้วก็เดี๋ยวเริ่มงานเลย
จ้ะ7 โมงเดี๋ยวจะเตรียมที่นอนอะไรมาเรียบร้อยเลยใส่พ่วงนะ
นะ เดี๋ยว ให้โดพาไปดูที่จะนอนว่านอนแบบไหนยังไง
จ้ะจ้ะ
นะ ว่าอยู่ได้ไหมถ้าอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีที่พักเยอะเพราะว่าพนักงานเราก็เต็มแล้ว
จ้าจ้า จ้า
นะ โอเคไหม
ว่าพี่โด
โอเค
ไปดูที่
พาไปดูที่นอนไปที่หลับที่นอนเลยไปโดไป ไปดูครับ คือใครมานะครับทุกสิ่งทุกอย่างแหละ อันไหนช่วยได้ลุงช่วย นะครับแต่ มาแล้วแบ่งเบาภาระอย่ามาแล้วเป็นภาระ สวัสดีครับ